เฮ้ มาเก็บเห็ดโคนกันดีกว่าพวกเรา
One, two, three, come on!
เราจะตามมาดูจุดที่พบเห็ดโคนเมื่อเช้านี้นะคะ โอ้โห เด็กค่ะ มานั่งไปนั่งมาก็มาเจอเห็ดนะคะ ขึ้นบริเวณนี้ ก็บอกว่าเป็นเห็ดโคนนะคะ เออ เก็บไปเก็บมาปรากฏว่าได้เยอะกันพอสมควรนะคะ ประมาณสักนี่ค่ะ เต็มเนี่ยค่ะ กระถางนี่พอดีเลยนะคะ
พี่น้องมาหลายนะจ๊ะทุกคน
ไม่ใช่พี่น้อง เอาเห็ดโคนเห็ดโคนเร็วๆอ้าวมามามาเก็บเก็บ
เห็ดโคนนะครับเห็ดโคน
อ่ะ อย่าบังกล้องนะอ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะยายไปก่อนซะยายโอ้โหยายมิด
น้อง
เอออยู่แค่นี้
ไอ้นี่ครับเด็ดยังไงเขาได้เป็นไอ้นี่
เด็ดแบบเด็ดแบบเป็นอันนั้นมันหักมันจะนั่นนะอ่าอันเดี๋ยวไหนดูก่อนดูก่อนมา
นี่ไอ้คนไงเนี่ย
อ่ะมา
นี่นะครับลูกใหญ่ครับ
ถอน
ลูกโบโลนะครับ
แป๊บเดียวนะครับให้พี่น้องพี่น้อง
ไหน
เกิดมา
นี่แหมดอก
อ๋อนี่นี่
แม่งแม่งแม่ง
โอ้เมาหัวไปเลย นี่
นี่นี่นี่
ระวังตีนเนี่ยพอพอมันมีมันมีดอก เดี๋ยวก่อนมันมีปื้น
ย้ายนี่แหมอัน แน่แน่แน่ อันนี้อีกครับ
ยังเยอะไอ้
เห็ดโคน
นี่ครับ
ครับ <laughs> มา มา
เยอะมากเลยนะครับโรงเรียนเรา
เนี่ยเก็บน่ะ
น้ำมันได้เลยนะ
มันมีนายครูกับขึ้นมากินนี่
ในในไผ่แบบเหมือนเห็ดโคน แสดงว่าสวนเขาก็ออกแล้วนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวเนี่ยมาบอกก่อนนี่
โอ้ เออ
Alright, alright, alright. Okay.